รอบตัดสินเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
Okay, let's go.
แล้วตอนนี้ครับมาแล้วครับ Innovate อยู่ทีมสีแดงครับส่วน Neolution อยู่ทีมสีน้ำเงินตอนนี้เล่นกันแค่สาม win นะสลับฝั่งเพราะเป็นต่อเวลาแล้วครับใครจะคว้าอันดับสองของรายการ MThai King of Point Blank ไม่ครองครับต้องดูจากเกมนี้ฮะนะ ตอนนี้มาแล้วครับช็อกฮะช็อกสาดกระสุนเข้าไปช็อกยิงกันเข้าไปแล้วช็อกโดนต่ออยู่ครับหน้าตาก็ปาระเบิดไปได้เหมือนกันฮะแล้วเคิร์ฟไปตายครับโดนโฟนบฆ่าครับตอนนี้ฮะตอนนี้ Innovate ครับเหลือแค่สี่เอาแล้วเหลือสามแล้วเหลือสามคนครับเหลือสามเท่ากันด้วยครับนีโอซักเอาแล้วโอวิสมาฆ่าแล้วช็อกได้เหมือนกันครับตอนนี้เหลือสองคนแล้ว Innovate เหลือสวิตกับทางด้านของล็อกเก็ตครับตอนนี้เหลือสองคนนะส่วนแต่ว่าตอนนี้ครับ
Bomb has been planted.
Innovate ไปวางระเบิดแล้วด้วยครับ Innovate วางระเบิดแล้วแล้วก็ Neolution ครับเหลือสามคนมาล่าแล้วฮะโฟนปาระเบิดไปแล้วโอวิสไปฆ่าทางด้านของสวิตได้ครับเหลือคนเดียวแล้วล็อกเก็ตล็อกเก็ตโดนอยู่ล็อกเก็ตก็โดนนานี่เก็บครับแล้วก็มาแก้ระเบิดครับ win แรกในช่วงต่อเวลาครับเป็นทางด้านของทีม
Bomb defused.
Neolution ครับสามารถคว้าไปได้ฮะแหมได้เร็วไป
Mission success.
<laughs> นะ
All right, let's move out.
เออ อ๋อมันอย่างนี้ครับถ้าเป็นแข่งออฟไลน์ฮะอ๋อมันฟังอ๋อไม่ไม่น่าจะนะเพราะว่าปกติการแข่งออฟไลน์เนี่ยเขาจะรู้กฎกันอยู่แล้วครับว่าจะไม่เปิดอะไรนอกจากเกมนะฮะจะเปิดนอกจากโปรแกรมที่ฟังเอ่อ ที่คุยกันอย่างเดียวครับเขาจะไม่เปิดโปรแกรมอื่นนะฮะนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติมารยาทของทีมแข่งอยู่แล้วครับยกเว้นตอนแข่งออนไลน์ฮะออนไลน์เนี่ยทีมงานเขาไม่สามารถตรวจจับได้ครับเราเลยจะต้อง จะต้องเป็นการปรับ delay ครับต้องขอบคุณนะที่แนะนำมานะฮะก็ขอบคุณที่แนะนำมาครับ ปกติการแข่งขันออฟไลน์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ต้องตั้ง delay ครับยกเว้นออนไลน์เดียวครับออนไลน์ต้องตั้ง delay แล้วแต่เกมด้วยว่าแต่ละเกมเนี่ยจะมี delay เท่าไหร่นะนะฮะ แต่ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะนะ นอกจากโปรแกรมที่ใช้พูดคุยกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้โปรแกรมอย่างอื่นครับเขาจะมีกฎเอาไว้ฮะ อ๋อใช้ Garena Talk เออขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมก็ลืมเลยนะ Garena ก็จะมี Garena Talk ครับใครที่อยากจะเข้าไปใช้งานนะก็ลองใช้ได้ครับนะลองใช้เข้าได้ครับก็ดีเหมือนกันครับเป็นการติดต่อสื่อสารกันได้ดีมากแล้วตอนนี้ครับทางด้าน Neolution เหลือสามส่วน Innovate ก็เหลือสามฮะ Innovate ก็เหลือสามครับแล้วไปวางระเบิดแล้วครับแล้วไปวางระเบิดแล้วฮะ
Bomb has been planted.
แล้วไปวางระเบิดแล้วครับ ตุ่มไปปาระเบิดได้ด้วยฮะนะ แล้วดูดิฮะ ช็อกช็อกช็อกจิ้ม ช็อกจิ้มหน้า ช็อกแกจิ้มซะขนาดนี้แล้วก็ว่าฆ่าได้ครับเป็นลากอนที่ฆ่าได้แล้วโฟโนก็มาฆ่าได้ต่อฮะเหลือล็อกเก็ตคนเดียวล็อกเก็ตเหลือหนึ่งฮะหนึ่งต่อสามครับล็อกเก็ตยิงไปอยู่แล้วก็โดนคลิปเปอร์เก็บครับส่งผลให้ตอนนี้ครับทางด้านนิวชั่นครับเก็บ
Bomb defused.
win ที่สองได้ครับขึ้นนำฮะสองต่อศูนย์ win ครับ
Mission success.
โอ้ไวมากฮะแล้วนิวชั่นครับตอนนี้ครับถ้าพวกเขาเก็บ win นี้ต่อไปได้ครับพวกเขาจะสลับฝั่งแล้วจะได้เปรียบมากครับจะได้เปรียบทางด้านของ Innovate มากครับโอ้โหนิวชั่นเข้มเหลือเกินนะเข้มไปไกลมากฮะเข้มไปไกลมากครับแล้วตอนนี้ฮะเคิร์ฟ เคิร์ฟจิ้มอยู่ เคิร์ฟจิ้มไม่ได้เชียร์ทีมอะไรพิเศษครับเพราะว่าทั้งสองทีมไม่ว่าใครได้อันดับสามเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วอ่ะคือสุดยอดมากแล้วฮะหลังจากเราได้เห็นฟอร์มทั้งสองทีมครับเรียกได้ว่าครับเข้มมากฮะแล้วก็ วางแผนกันได้รัดกุมมากแล้วยิงกันแม่นมากครับนะซึ่งตอนนี้สลับกันแพ้ชนะจนเราไม่รู้เลยครับว่าใครเนี่ยจะคว้าได้ครองแต่ตอนนี้ครับนิวชั่นเนี่ยได้เปรียบอยู่นะได้เปรียบอยู่ฮะได้เปรียบอยู่ฮะ สิครับ โฟนบก็ยังไม่ครับคือนิวชั่นน่ะได้เปรียบจริงฮะแต่ว่าเกมก็ต้องรัดกุมอยู่เหมือนยังอยู่เหมือนเดิมฮะถ้าถ้าได้เปรียบแล้ว แหลมมากไปฮะอันตรายครับนะเพราะ Innovate เนี่ยเขาตามแล้วเคยพลิกมาชนะแล้วนะฉะนั้นฮะจะต้องทำการบ้านอย่างเยอะเลยครับนะรวมถึงเนี่ยทำสมาธิกับการแข่งขันนี้ให้ดีครับสำหรับนิวชั่นฮะ ตอนนี้ยังคงไล่ปาระบงระเบิดไปแล้วสวิตไปฆ่าทางด้านของโอบิสได้ครับตามไปแล้วคลิปเปอร์ไปเก็บทางด้านของเลเซอร์ได้อีกครับหาเลนเลเซอร์ตายไปแล้วตอนนี้ Innovate เหลือสี่ส่วนทางด้านของอ้าวนิวชั่นตายไปครับโฟนอตายไปเหลือแค่สองคนนะเหลือเลกอนกับทางด้านของนา นี่ครับ
Bomb has been planted.
แล้ววางระเบิดเลยครับ Innovate Innovate ไปวางระเบิดแล้วครับ Innovate ไปวางระเบิดแล้วฮะแล้วก็นานี่ไปเก็บทางด้านของสวิตได้ครับตอนนี้เหลือสามต่อสองฮะเหลือสามต่อสองแล้วเลกอนเลกอนอู้แล้วตายครับแล้วนามีคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับ Innovate ครับเก็บ win ไล่มาฮะเป็นหนึ่งต่อสอง win แล้วครับ <coughs> ไม่แล้วฮะอย่างนี้ฮะไม่ธรรมดาแล้วครับคู่นี้ครับเอากันไม่ลงฮะแย่แล้วครับต้องบอกว่าแย่สำหรับนิวชั่นเลยฮะ Innovate ไม่ยอมแบบนี้ครับนิวชั่นเนี่ยไม่สามารถชนะง่ายๆได้แล้วครับนะ เกมแบบนี้ฮะต้องลุ้นกันยาวๆครับลุ้นกันยาวๆนี่แค่ชิงอันดับสามนะนี่ยังไม่ชิงชนะเลิศนะฮะรอบชิงชนะเลิศยังอยู่ยังมีอีกครับยังไม่ใช่ตอนนี้ฮะแล้วตอนนี้เนี่ยโอบิสไปปาระเบิดใส่แล้วก็ฆ่าช็อกไปฮะตอนนี้ฆ่าช็อกไปได้ครับ โอ้โห ลุ้นกันได้รัวๆมากครับ แต่ว่าผู้เล่นฮะตอนนี้ทางด้าน Innovate เนี่ยเสียเปรียบอยู่ครับเป็นนิวชั่นเนี่ยที่เหลือห้าคนฮะเหลือห้าคนครับ เก็บกันยากครับ win เดียวก็เก็บยากฮะสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ฮะเราเห็นได้ชัดเราเห็นมาแล้วครับนะ เราเห็นมาแล้วครับว่าเขาไม่ยอมกันแม้แต่ win เดียวฮะ โอ้โหคู่นี้เด็ดจริงๆครับ นี่ถ้าให้โหวตคู่แข่งแห่งปีนะคู่นี้ต้องติดเป็นหนึ่งใน หลายๆคู่การแข่งขันแน่นอนครับ ว่ามันดุเดือดกันขนาดไหนฮะ แต่นี่แหละครับเป็นการขอบคุณแฟนๆได้อย่างดีครับแฟนๆเนี่ยมาเชียร์กันเยอะฮะในวันนี้ครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับสมกับที่กองเชียร์รอคอยให้เจอฮะทั้งช่องทางทวิตทีวีครับรวมถึงช่องทางเซิร์ฟเวอร์สำรองด้วยฮะต้องขอบคุณมากครับนะ <coughs> ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณนาทีครึ่งครับของ win เนี้ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดการปะทะอะไรหลักๆใหญ่ๆขึ้นนะฮะแต่ว่าเป็นช็อคครับ Innovate ช็อคที่ตายไปก่อนครับแล้วมีปาระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตามนะนะ คลิปเปอร์ครับเรามาจับตาดูพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยฮะคลิปเปอร์ฮะ สวัสดีครับคุณชวกรฮะสวัสดีด้วยครับนะ แล้วตอนนี้ก็สับ <coughs> ปาระบงระเบิดกันไปแล้วคลิปเปอร์คลิปเปอร์ <coughs> คลิปเปอร์คลิปเปอร์เออ แล้วก็นานี่ฮะนานี่มาเก็บฮาเลมเดเซอร์ได้แล้วก็คลิปเปอร์ครับไปเก็บล็อกเก็ตฮะเหลือแค่สองคนนะอุ้ยแล้วจังหวะนี้ครับคลิปเปอร์สวยมากครับคลิปเปอร์ไปเก็บเคิร์ฟได้แล้วสวิตสวิตเหลือคนเดียว แล้วก็ตายครับโดนเลกอนเก็บถ้ากับว่านิวชั่นเก็บอีกสอง
Blue team win.
win พวกเขาจะชนะทันทีและคว้าอันดับสามไปครองครับเพราะตอนนี้เนี่ยพวกเขานำอยู่ห้าเอ้ยจะยังอยู่สามต่อสอง สามต่อหนึ่งฮะจะบอกห้าเฉยเลยฮะนะจะบอกห้าเฉยเลยครับนะ สวยมากครับขอบอกฮะ เราก็พร้อมแล้ว แล้วก็สลับฝั่งมาครับนิวชั่นอยู่ทีมแดงครับส่วนทีมน้ำเงินเนี่ยเป็นทางด้านของ Innovate by TTeSPORT ครับ แย่แล้วฮะ ถ้า Innovate จะชนะได้ครับพวกเขาต้องเก็บ win ให้ได้รวดสามต่อศูนย์เลยครับแล้วก็อย่าเสียฮะถ้าเสียหนึ่ง win เนี่ยก็เสมอกันอีกครับแต่ว่าฮะถ้าพวกเขาเสียสอง win พวกเขาจะได้อันดับสี่ครับแล้วอันดับสามเนี่ยจะเป็นของ
All right, let's move out.
Neolution Sport Point Blank ครับหลุดฮะ หลุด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 กันหมดครับ หลุดนะ เรา หลุดอ่ะ
All right, let's move out.
เราหลุดให้อ่ะ
Okay, let's go. Blue team win.
ใช่แล้วครับไม่ว่าใครชนะฮะเก่งทั้งคู่ครับนะหลุดไปหนึ่งคนฮะหลุดไปหนึ่งท่านครับหลุดไปหนึ่งท่านนะเป็นทางด้านของทีม Neolution ครับหลุดไปหนึ่งคนฮะ เออ หนึ่งท่านแป๊บนะงึมงึมโอเค ได้จากงึมงึม <laughs> เออแล้วก็เก่งแล้วนะ ใครหลุดเป็นทางด้านของ Neolution ใครอะ เออ โอบิสหลุดเอหลานชื่อ เราเกลียดนะหลานชื่อครับโอบิสหลุดฮะนะเทพเทพเทพมากเราฮะ ปั๊บเรากดละเรากด ready แล้วเรากด ready แล้ว เราโอเคโอเคโอเคครับ go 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 เราก็ go yeah yeah โอเค I'm go I'm go go แล้ว go แล้ว ปั๊บ ครึ่งหลังแล้วนะฮะทางด้านของทีม Neolution นำอยู่สามต่อหนึ่ง win ครับถ้าพวกเขาเก็บอีกสอง win ได้พวกเขาจะคว้าอันดับสามไปครองครับ Innovate อยู่ทีมน้ำเงินครับส่วนทีมแดงเนี่ยเป็น Neolution ฮะนะ ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวันฮะอยู่จนนัดชิงอะครับนะ แล้วตอนนี้ สวิตสวิตสวิตนะ โหดูดิครับคือ Innovate เนี่ยต้องพยายามนะไม่ไม่ไม่พยายามพลาดตายสักตัวครับแล้วก็ต้องยืนคุมพื้นที่ให้ได้ดีครับแต่ Neolution เนี่ยแกแผนดีมากแล้วก็ไวมากครับ จะเป็นงานยากของ Innovate นะเพราะว่ากดดันด้วยครับในเรื่องของเวลานะ ในเรื่องของ ด้วยด้วยด้วยสภาพสภาพที่แต้มตามอยู่ฮะนะ เป็นความกดดันที่ต้องทำให้ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนจะปะทะครับล็อกเก็ตล็อกเก็ตกับโอบิสครับล็อกเก็ตโอบิสชวนทะเลาะกันแล้วครับชวนทะเลาะกันมาล็อกเก็ตกับโอบิสเราก็ยิงกันมาด้านล่างก็มาด้านบนก็มาแล้วเป็นลากอนที่เก็บล็อกเก็ตได้ครับเอาละนิวชั่นเก็บได้รัวครับเหลือแค่เคิร์ฟทีพีเคิร์ฟคนเดียวอินโนเวทเคิร์ฟเหลือคนเดียวแล้วเจอปะทะอยู่แล้วก็ตายครับเอาละไงฮะนิวชั่นครับเก็บ win นี้ไปได้ครับขึ้นนำไปที่สี่ต่อหนึ่งพวกเขาเก็บอีกหนึ่ง win พวกเขาจะชนะทันทีครับแล้วก็คว้าอันดับสามไปครองครับตอนนี้ฮะต้องบอกว่ามัน มันบีบหัวใจครับ Innovate บีบหัวใจมากครับแล้วแฟนๆนิวชั่นครับเตรียมจะเฮได้เลยฮะเตรียมจะเฮได้เลยครับนะเวลาเนี่ยมันเหลือสามนาทีเท่านั้นครับสำหรับการตัดสินที่จะชนะหรือแพ้ครับสำหรับนิวชั่นนะนิวชั่นถ้าคุณทำได้พวกคุณจะคว้าอันดับสามไปครองครับแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ยังมีโอกาสอยู่ใน win ต่อไปครับแต่ว่าเชื่อได้เลยครับนิวชั่นเขาคงไม่ปล่อยให้เป็น win ต่อไปเลยครับต้องการจะเก็บเลยต้องการจะเก็บเลยฮะแล้วตอนนี้เนี่ย พยายามเกมมาบุกรัวแล้วครับนะปาระเบิดเริ่มปาฮะเริ่มปามาแซวแล้วเจอหน้าเป็นคลิปเปอร์ครับเหมือนจะเป็นคลิปเปอร์ฮะเหมือนจะเป็นหน้าคลิปเปอร์ที่ปาไปแล้วสวิตพยายามวิ่งเข้าไปหา สวิตแกวิ่งเข้าไปหาแหลมนำหน้าไปคลิปเปอร์คลิปเปอร์วิ่งมาแล้วแล้วเป็นล็อกเก็ตที่เก็บโฟวิสไปได้แล้วตอนนี้โอชาโฟโนก็เก็บแล้วสวิตก็ไปฆ่าคลิปเปอร์เลกอนก็มาเก็บทางด้านฮาเลมฮาเลมเลเซอร์ครับเหลือกันสามต่อสามครับเหลือสามต่อสาม Innovate Innovate เหลืออยู่แล้วก็เป็นนานี่ที่เก็บไปได้ครับตอนนี้เหลือสองคนเหลือช็อกเหลือสวิตแล้วตอนนี้สวิตสวิตเลือดเหลือน้อยเหลือเกินแล้วช็อกเลือดก็เหลือ น้อยไม่ต่างกันแต่ว่าเหลือสองต่อสองแล้วระเบิดถูกวางนีโอลูชั่นเอาแล้วครับไปวางระเบิดได้แล้วตอนนี้สวิตพยายามจะขึ้นมาพยายามกระดึบกระดึบขึ้นมากระดึบกระดึบจะเจอหน้าไหมแต่ไม่รู้ครับแต่ว่าเลก้อนก็คงดักอยู่แน่นอนตอนนี้ครับระเบิดก็ถูกวางไปแล้วแล้วเหลือแล้วสวิตไปฆ่าด้านนี้ได้ครับดักได้สวยเหลือเกินเหลือเลก้อนคนเดียวเลก้อนเหลือคนเดียวเลก้อนสวิตแล้วก็ช็อกแล้วตอนนี้เลก้อนเจอกับสวิตอยู่เลก้อนยิงสวิตอยู่แล้วช็อกโดดมาแล้วก็มาแก้ระเบิดได้
Bomb has been planted.
สุดยอดมากครับทางหน้าของ Innovate ไม่ยอมเหมือนกันฮะโอ้โหไม่ยอมเลยฮะสุดยอดจริงครับ
Bomb defused. Mission fail.
ไล่ขึ้นมาฮะ เป็นสองต่อสี่ win ครับแต่ว่าอย่างนี้ครับ นิวชั่นเก็บอีกหนึ่ง win ก็ชนะอยู่ดีครับยังไงก็ชนะฮะถ้าทางด้านของทีม Innovate จะตีเสมอเนี่ยต้องเก็บให้ได้ครับอีกสอง win ฮะต้องเก็บให้ได้อีกสอง win ครับโอ้โหนี่แหละครับนี่แหละฮะเป็นทีมสุดยอดทั้งคู่ครับเวลาเจอกันมันก็เดือดอย่างนี้แล้วสวิตเก็บ double kill ได้เลยครับนีโอชาเอาแล้วไปแนนามี่ครับไปเก็บสวิตได้ครับ เหลือสี่ต่อสามครับนิโอชั่นก็ยังมีโอกาสอยู่ครับยังมีโอกาสคว้าอันดับสามได้อยู่ฮะจาก win นี้ครับเพราะว่าเนี่ยผู้เล่นเนี่ยเหลือน้อยกว่าแค่คนเดียวครับอย่างน้อยยังพอมีลุ้นฮะโฟนบเมื่อกี้ยิงเข้าไปแต่ไม่เจอใครครับตอนนี้ฮาเลมเลเซอร์ฮาเลมเลเซอร์แกจะทำอะไรไม่ทำเพราะว่าพี่ภาคอยู่ผมเลยไม่ทำอะไรครับพี่เออ <coughs> แล้วตอนนี้คลิปเปอร์ เฮ้ย เฮ้ยนายคลิปเปอร์คลิปเปอร์เราอยู่นี่เออ นะแล้วก็โฟโนไปเก็บได้แล้วเคิร์ฟไปเก็บหน้าโฟโนได้แต่นานี่ก็มาเก็บเคิร์ฟครับแล้วเหลือสองคนแต่นานี่เลือดเหลือน้อยเหลือเกินสองต่อสามฮะนานี่เลือดเหลือแบบว่า กระจกเสกกระจกบาดนี่แกตายแล้วอะฮะแล้วตอนนี้คลิปเปอร์ไปฆ่าฮาเลมเลเซอร์ได้ครับเหลือสองต่อสองครับคลิปเปอร์กับนานี่จะทำให้ทีมได้อันดับสามเลยหรือเปล่าครับแต่เลือดมันเสาไฟหล่นทับก็ตายครับอะไรกระแทกก็ตายแล้วครับตอนนี้ฮะเอาว่า Innovate ครับถ้าเจอนานี่วิ่งชนเลยดีกว่าฮะนะ <laughs> เออเลือดเหลือน้อยซะเหลือเกินครับนะ ตอนนี้คลิป เปอร์มาทำอะไรแล้วก็วางระเบิดครับคลิปเปอร์ฮะตัวความหวังของทีมครับกับนานี่ฮะถ้าพวกเขาทำได้ครับทีมจะคว้าอันดับสามไปครองได้เลยครับสำหรับนิโอชั่นนะตอนนี้มันลุ้นกันอยู่ทั้งคู่ครับล็อกเก็ตกับทางด้านของช็อคครับยิงเข้าไปฮะยิงเข้าไปแต่ไม่เจอใครฮะล็อกเก็ตมาแล้วฮะล็อกเก็ตเราจับเท้าที่ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตบอกเฮ้ผมต้องการมากเลยแล้วคลิปเปอร์เก็บล็อกเก็ตได้ครับเหลือช็อคคนเดียวเอาแล้วช็อคแก้ระเบิดอยู่คลิปเปอร์ยิงกับช็อคอยู่แล้วช็อคเข้าไปฆ่าคลิปเปอร์ได้ครับเหลือแค่ความหวังเหลือที่นานี่ครับ
Bomb has been planted.
นานี่กับช็อกนานี่กับช็อกนานี่มาล่าแล้วเวลาระเบิดเนี่ยมันงวดลงไปเหลือเกินแล้วช็อกก็ไม่เจอระเบิดแล้วแก้ระเบิดไม่ได้อย่างนี้นานี่อยู่นานี่ก็ถ่วงเวลาให้แล้วก็เรียบร้อยครับชัยชนะเป็นของ
Bomb exploded.
Neolution ครับคว้าอันดับที่สามไปครองได้สำเร็จด้วยสกอร์ครับสองต่อหนึ่งเกมครับแต่ว่า
Mission success.
ตอนนี้ครับคงบอกว่า
All right, let's move out.
สูสีกันแบบสุดๆครับแล้วก็ยินดีด้วยกับแฟน Neolution ครับที่พวกเขาทำได้สำเร็จ แล้วครับสุดยอดมากครับสำหรับ
Red team win.
Neolution นะฮะโอ้โหเดือดจริงๆครับ เยี่ยมมากฮะ ชัยชนะในครั้งนี้ครับ Neolution ทำได้แล้วครับแล้วก็ยินดีด้วยกับทั้งสองทีมครับ